รัฐบาลและกองทัพไทยไม่ใส่ใจต่อเศรษฐกิจของประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งรัฐบาลและกองทัพไทยต่างพยายามบอกประชาชนของตนเองว่า การที่พวกเขาปิดด่านชายแดนทำเพื่อความมั่นคง ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อไทย เพราะเศรษฐกิจไทยใหญ่กว่ากัมพูชา แต่ตรงกันข้ามผู้ที่พูดว่า พวกเขาเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดก็คือประชาชนไทยเอง ที่รัฐบาลและกองทัพเองกลับไม่ใส่ใจเลย นับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรักษาการนายภูมิธรรมขึ้นดำรงตำแหน่งมา ท่านก็พูดแต่เรื่องการเมือง โดยไม่เคยหยิบยกปัญหาเรื่องชายแดนกับกัมพูชาขึ้นมาพูดเลย ส่วนกองทัพวันๆคิดแต่โวโอ้อวด และดูหมิ่นกัมพูชาผ่านสื่อ ด้วยความทนไม่ไหวต่อท่าทีที่ไม่รู้จักแก้ไขปัญหากับกัมพูชา ประชาชนไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ได้ออกมาชุมนุมประท้วงที่ด่านชายแดนคลองลึก เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งหาทางออกกับกัมพูชาโดยเร็วที่สุด เพราะพวกเขากำลังจะอดตายแล้ว ตลาดชายแดนที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงา เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ของพวกเขาแทบทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชา นอกจากนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของไทยยังยืนยันว่าก่อนมีความขัดแย้ง ไทยเคยส่งออกสินค้าไปยังกัมพูชามีมูลค่าถึง 80,000 72,000 ล้านบาท แต่หลังจากมีปัญหาชายแดนกับกัมพูชา มันไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงภาคการค้าเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปถึงภาคการเกษตร การท่องเที่ยว และภาคธุรกิจอื่น ๆ ด้วย จนถึงขั้นที่กรมส่งเสริมการค้าเตือนว่า หากไทยยังคงยืดเยื้อเวลาปิดด่านชายแดนกับกัมพูชาต่อไป ไทยอาจสูญเสียรายได้ถึง 60,000 ล้านบาท และหากการส่งออกไปกัมพูชาลดลงเกินกว่า 60,000 ล้านบาทในครึ่งปีหลังนี้ ก็อาจทำให้การค้าชายแดนโดยรวมกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกัมพูชา ลาว เมียนมา และมาเลเซียลดลงประมาณ 1% เนื่องจากประชาชนมองเห็นประเด็นเหล่านี้อย่างชัดเจน จึงพวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลและกองทัพเร่งหาทางออกที่เหมาะสมกับกัมพูชา ไม่ใช่ทำแต่เรื่องไร้ประโยชน์ที่ยิ่งทำให้ปัญหาชายแดนตึงเครียดมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายก็ทำให้ประชาชนไทยเองยิ่งเดือดร้อนและทนไม่ไหวมากขึ้นเรื่อยๆ